สวัสดีค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่เคารพรักยิ่งนะคะ ของดิฉันนะคะ สุภัสสร ศรีมังคละYouTube แล้วก็ Facebook แล้วก็พัดสอน12ไลน์นะคะ วันนี้เป็นวันดีค่ะ เป็นสิริมงคลยิ่งนะคะ วันมาฆบูชานะคะ1 มีนาคม 2561ณ มณฑลพิธีลานคนเมืองนะคะกรุงเทพมหานครนะคะหน้าศาลาว่าการ ดิฉันได้เดินทางเข้ากรุงเทพมาตั้งแต่วันที่2เดือน ที่แล้วค่ะ เพื่อ เข้ามาร่วมงาน เลี้ยงฉลอง แล้วก็ต้อนรับตำแหน่ง Miss Asia United Nation นะคะ ซึ่งเป็นลูกหลานคนไทยอีสานอเมริกันค่ะ ซึ่ง เป็นลูกสาวของ ดร.พิมพ์กนกพันธ์ เดสโตเซอร์นะคะ ซึ่งเขาเป็นเพื่อนรักของดิฉันนะคะ เขาได้ให้เกียรติดิฉันนะคะ ให้ รถตู้หนึ่งคันพร้อมกับคณะนางงามและสื่อแขนงต่างๆนะคะ เข้ากรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ กุมภาพันธ์เป็นต้นมาค่ะ หลังจากนั้นเขาก็พาไปเที่ยวที่ทะเลค่ะ ที่หาดจอมเทียนพัทยาที่คอนโดบ้านของเขาประมาณ2 อาทิตย์แล้วก็ คณะของดร.พิมพ์กนกพันธ์ อุสโตเซอร์นะคะ นางงามนานาชาติเข้าตำแหน่งค่ะก็เดินทางกลับอุดรค่ะเพื่อส่งลูกสาว2 คนกลับอเมริกาก่อน หลังจากนั้นดิฉันก็ได้อยู่ที่นี่มาโดยตลอดนะคะ อยู่พัก พำนักกับลูกสาวคนโตแล้วก็ลูกชายคนกลางแล้วก็หลานสาวน้อยค่ะ ที่บริเวณบึงกุ่มบางกะปิแล้วก็กทมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันดีค่ะสิริมงคลยิ่งค่ะ ก็มี เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมนะคะ ทั้งหลายมาเวียนเทียนค่ะ มาเวียนเทียนนะคะ ที่บริเวณ มณฑลลานพิธีนะคะลานคนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ หน้าศาลาว่าการนะคะ นี่คือบริเวณงาน